นั้น หวยหมดเหยียบหวยหมดที่นั้น โอ้ยเหยียบ แม่ นี่ตัวตา
ทำอะไรคะ โอ้แล่นไปไกลแท้ ตกกันแท้เด้อกันแท้สูง นี่กลับมา แล่นเร็วเด้อตกเด้อนะ
ขออยากกดกันบ่
สไลเดอร์บ่ มีสไลเดอร์อยู่บ่ โอ้สไลเดอร์ บ่มีน้ำ หนูเฮ็ดหยัง
เฮ็ดสไลเดอร์
เห็นเคลียร์ดินแล้วเด้อเลอะเด้อไปอาบน้ำได้บัดนี้ กลับบ้านไปอาบน้ำเด้อบัดนี้
ไม่ เอาดินออก เอาดินออกนี่ เฮ็ดหวยหมด
ถวยหมดอยู่ไส อย่าไปเคลียร์ลงหลายเด้อเดี๋ยวย่าผัวสิด่าเด้ ย่าผัวปั่นกันแท้หน้า <laughs> ไอ้ขี้ดิน
ยังมาเล่นยังมาจบ
ไว้จกหยังมัน ไปจกมันเลย หาหยังหาจิโปมบ่ หาจิโปมหรือหาจิหลีดหาหญ้า จะไปเฮ็ดหยัง
เด็ดงา เด็ดงา
หนูสิกินหัวหญ้าบ่
เนี่ยเด้อ
อย่าขวดหลายเด้อกันแท้หญ้าสิพัง
เห็นแล้ว
เห็นหยัง
เอ้ยมาเห็นภูเขา
เห็นแล้วก็ไปล้างมือแขนขาเด้อ ขึ้นรถบัดนี้ มันสิค่ำแล้ว
กลับไปหากระตากกันเนี่ย
ไปเก็บบักนาวซอยแม่ไป
ตาคอยแม่ตัว
เร็วมันสิค่ำ
อันนี้ไอ้สีคูไทยเบิ้ล ไปเด้อ
เก็บบักนาวซอยแม่แล้ว อ้อ ได้บ่นั่นน่ะคนหาหญ้านั่นน่ะ